เครื่องเสีย เกียร์หลุด แหนบทรุด ไฟสะดุด น้ำมันไม่เดิน เราซ่อมได้ เราซ่อมทุกอย่างที่พัง ยกเว้นเรื่องตังค์ไม่มี สวัสดีครับ พบกับsongchannelอีกแล้วครับ วันนี้เรามารีวิวอู่ซ่อมรถ บี เอส Auto Service ครับ ซ่อมทุกอย่างช่วงล่างเครื่องยนต์ เบรกคลัตช์ อะไรที่เสียเราซ่อมได้ ทุกอย่างที่พังเราซ่อมได้ แต่เรื่องไม่มีตังค์ คุณต้องช่วยตัวเอง <laughs> สวัสดีอีกรอบครับผม ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณด้านหน้าของ อู่ วี เอส เอส Auto Service ครับ ปากซอยเป็นถนนร่มเกล้าครับ ถ้าจากถ้ามาจากมีนบุรีก็เลี้ยวซ้ายได้เลยครับ ปากซอย ถ้ามาจากฝั่งลาดกระบังก็ต้องวิ่งเลยไปตรงศูนย์ยูซูครับ ศูนย์อะไรยูซูแล้วก็ยูเทิร์นกลับมาครับ กลับมาเลี้ยวซ้ายเข้าปากซอยเลยครับ วิ่งตรงไปฝั่งโน้นก็สิทะลุออกถนนสุวินทวงศ์ได้ครับ แต่ว่าเบิ่งภายในกัน นี่ครับชื่ออู่ ตั้งอยู่ซอยเวิงฝางครับ แขวงเขตมีนบุรีครับ ถ้าภายในนี่ก็โล่งครับ กว้าง สะดวกสบายจอดรถได้หลายคัน ซ่อมได้หลายคัน มีจุดเป็นสายเป็นส่วนนะครับ ดำเนินงานซ่อมด้วยช่างผู้ชำนาญงานประสบการณ์สูงครับ ซ่อมทุกอย่างครับ เทรลเลอร์ สิบล้อ หกล้อ ปิกอัพ สารพัดครับ ช่วงล่างเบรกคลัตช์ถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเบรกได้ทุกอย่างครับ นี่ของน้ำเป็นแต่เป็นส่วนครับบริการลูกค้า ด้านหลังครับของน้ำมองเห็นอยู่นะกว้างครับสะดวกสบาย มีหลังคาสูง แล้วเบิ่งไปเรื่อยๆครับ โอ้ช่างว่างงานว่าช่าง เอ่อห้องนี้เป็นห้องพักลูกค้าครับเป็นห้องแอร์เย็นสบายครับ มากับมาพักได้เลยครับผม ห้องนี้เป็นห้องเสมียนรับงานครับสำนักงาน ช่าง ตอบยังแน่กว่า
ซ่อมทุกอย่างซ่อมทุกอย่าง
เออ
ซ่อมทุกอย่างแอร์ระบบแอร์ระบบ
ซ่อมทุกอย่าง
ช่วงล่างเปลี่ยนแหนบ
เออ
กระบะรถเก๋งได้หมด
ว่าไปแม้กระทั่ง remap เราก็ทำแม่นบอก
อ่าทำหมดทำหมด
โดยช่าง โดยช่างผู้ชำนาญงาน
อ่า
การันตีคุณภาพ
แม่นแล้ว
เออ
ซ่อมตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบพุ่นละ
มี ว่า <laughs> สากกระเบือ
บ่วง บ่วงหักก็ซ่อมได้
เออว่ากันไปเนาะ
ซ่อมก็ซ่อมได้
ซ่อมทุกอย่างที่พังครับ
อืม
อืม
ทุบแตกก็เชื่อมได้
อันนี้อันนี้ช่างช่าง ช่างเตี้ยครับผม
อ่า
อันนั้นอีก ช่างนัดครับผมช่างนัดเออ
ครับครับครับ
เออเฮ็ดจังแน่ก็รถนะซ่อมนะ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับเช็คระบบตามระยะอัดกิโลบีครับ
เออทุกทุกรุ่นทุกรถเลยบ่
ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทำหมดครับ
รถเล็กรถใหญ่ได้หมด
ได้หมดครับใครทำไม่ได้เราทำได้อย่างเดียวครับ
<laughs> ทำไม่ได้ก็ต้องทำไม่ได้เนาะ
ครับครับ
แม่นครับผมนี่ช่างนัดผู้ชำนาญงานครับควบคุมโดยช่างคนนี้แหละครับผม
ครับ
ช่างฝีมือดีครับ คุณภาพครับแก้วครับ
ครับผม
ทุกอย่าง เออ การรถที่ผมเข้าจุดประจำก็ว่าสอมนี่แหละครับผมประจำเลย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องประจำเนี่ยคันนี้แหละครับหกล้อ มาทุกเดือนประจำ รอบอันนี้ก็อะไร ล้อรถของมอเตอร์ไซค์นะครับ เครื่องยังก่อนเนี่ย
อืม
เนี่ย
นะ โอ้ อันนั้นบอก อันนั้นบักโหจานลาก
โอ้หัวจานล่าของเทรลเลอร์เนาะ โอ้เผลอพวกหูจักเผลอหูจักแตะของรถหน่อย ครับผมนี่แหละครับบรรยากาศ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
รอบๆอู่ครับ กว้างขวางสะดวกสบาย
กันบ่เอาจานลากนี่ก็อยู่ในนี่ก็มีจาน
จานไส้แก้วจานไส้แกงจานไส้ลาบ
จานใส่ข้าว
<laughs> ว่ากันไปเออห้องแอร์เย็นเฉียบครับสำหรับลูกค้าครับ สนใจ อยาก แก้ปัญหาเรื่องรถเรื่องล่าบ่สะดวกสบายเพราะใช้งานบ่ดีครับผม มีปัญหา ก็แวะมาครับ เบอร์โทรเป็นพวกกับเบอร์โทรนะ
มีขอโทษ
อ๋อนี่นี่นี่เบอร์โทรติดต่อเพิ่น รหัสไวไฟพร้อมศูนย์สองห้าสี่สามแปดหนึ่งสี่เจ็ดครับผม
ติ๊กแตกกระสอมเด้อติ๊กหัวเลย
นี่แหละครับเบอร์โทร
กระทะหักกระสอม
ตอนนี้ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วครับผม
ร้อยร้อย
ช่างกำลัง test อยู่กำลังดอนเรา warm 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 เครื่องอยู่ อ่า อ้าว
เล่นเสียไรเลยไหมลุงไหมเจ็บปวดเลยเลย เห็นไหม
อืมผ่าเสียคือบูดแล้ววะ
เสียไรลุงเลยลุงคิดเลยเหรอ เห็นไหมนี่เสียไรนี่ ลุง
นุ่งลงคลิป
โอ้เดี๋ยว
โอเคได้ระดับ
อืม
วางหนีบข้อเด้อ
ลงง่ายขึ้นยากเลย
เรียบร้อยแล้วครับเสร็จเรียบร้อยครับ
ครับ
อีกสักหน่อยแล้วก็กลับบ้านได้ครับผม ครับจังไดก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผู้ใดท่านใดมีปัญหาเรื่อง รถเสียครับ จังไดก็โทรติดต่อมาที่อูนี่ครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ข้างล่างครับผม อูนี้เรารับรับสอบ ทุกอย่างครับประกันคุณภาพครับ สุดท้ายแล้วก็ฝากพี่ๆน้องๆกดไลค์กดแชร์ครับผมกด subscribe ให้นำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครับผมฝาก songchannel นะครับผม สุดท้ายสวัสดีครับบาย เครื่องเสียเกียร์หลุด แหนบสุด ไฟสะดุดน้ำมันไม่เดิน เราซ่อมได้